สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงก็มาอีกจ้า มาเก็บอันเห็ดอันขี้ไก่เดียนอีกจ้าพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยที่ยายนงเอิ้นนั่นล่ะ แต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็เอิ้นเห็ดขี้ไก่เดียนจ้าพี่น้องนี่ นี่จ้า มันก็อันออกอยู่เรื่อยๆจ้าพี่น้องนี่ นี่จ้า เบิ่งมันสิขึ้นเป็นหนามเป็นหนามจังซี่จ้า อืม ขึ้นออกนี่ยังออกหลายอีกอยู่เด้จ้าพี่น้อง นี่จ้ะ ขนาดอันมื้อวานนี่ก็เก็บไปเนาะจ้ะ พุ่นน่ะขึ้นใหม่หลายเติบพุ่น พุ่นนี่จ้ะพี่น้องนี่พุ่นนี่ ขึ้นใหม่นี่ บักหลายเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ออกไม่หลายหมานอีกแล้วคอย นี่จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ยกองไว้นี่สักก่อน เก็บกองไว้สักก่อนจังเอาตามาใส่ หอมหอมจ้ะพี่น้อง นี่ แตกมายี่มาย่าอยู่พุ่นจ้ะ พุ่นน่ะจ้ะ หลายให้หลายหึ้น ไข่แหน่มันอยู่ห่มเนาะจ้ะมื้อนี้บ่ค่อยแดดปานใด นี่จ้ะพี่น้องเป็นหนามเป็นหนามอยู่เด้อจ้ะ สิคือเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮาเนาะจ้ะ พุ่นเต็มอยู่พุ่นพี่น้อง นี่เป็นหนามอยู่นี่ก็มีนี่บ่เอา หลายอุบาทอุบายจ้า เป็นหนามนี่ อืม เห็ดขี้ไก่เดียน เก็บม่วนเก็บมันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็ได้ อืม ดอกนี้ไหม ก็บักใหญ่หนึ่ง สิมีเห็ดคู่แฝดเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เห็ดคู่แฝดเขาเนาะจ้ะเนาะนี่นี่ นี่เป็นไข่อยู่นี่ก็มีจ้ะนี่ นู่นนี่จ้ะเต็มอยู่ พุ่นน่ะจ้ะพุ่น พุ่นหลายหลาย พุ่นนั่นจ้ะ นี่ นี่จ้ะเป็นไข่อยู่นี่นี่เป็นเห็ดคู่แฝดของเห็ดอันนี้จ้ะพี่น้อง กินบ่ได้นะคะ บ่กล้ากินค่ะพี่น้องมู่นี่นี่จ้ะ หลายหลายพุ่นเป็นไข่เป็นไข่อยู่พุ่น ไปจ้าย่างต่อค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดน้ำหมากอีกแล้วจ้า ได้อีกดอกหนึ่ง ตืมกัน เห็ดน้ำหมากเหลือง จ้ะงามๆเลย ปะจ้าย่างต่อค่ะ แต่เห็ดอันนี้บ่ฮู้ได้จ้าพี่น้องนี่นี่ เห็ดอันนี้ข่อยบ่ฮู้จ้านี่นี่ เห็ดคือเห็ดเพิงนี่เป็นดอกบานๆนี่บ่ฮู้จักจ้า ปะจ้าผ่านจ้าพี่น้องผ่านเลยผ่านเลย ย่างต่อค่ะพี่น้อง นี่จ้าดอกงามๆ แต่ว่าเจอแต่บานๆดอกจ้าคันบ่บานก็บ่เจอเขาเนาะจ้ะเนาะ คันบ่บานก็เลี้ยวบ่เห็น อืม แตกขึ้นมานี่ดินแห้งๆ ดินแห้งๆแห้ง แห้งได้แห้งคักแห้งดี ดอกบ่งามเลย เพราะว่าแห้งคักโพดจ้า เป็นไข่พ่นขึ้นมา นี่จ้ะ เห็ดอัน เห็ดฉีไก่เดียน เห็ดฉีไก่เดียนจ้าพี่น้องนี่ไข่เขาสิบ่ เป็นไข่เป็นไข่นี่ ใช่ล่ะ มีอีกบ่จ้า โอ้นี่ดิ อืม ได้ไข่ ดอกน้อยๆแน่ๆ ฝนไม่ตกก็ไม่สมบูรณ์ อืมได้พ้อเห็ดถ่านจ้าดำคุ้มมุมอยู่นี่ นี่จ้าพี่น้อง เห็ดถ่านสองดอกจ้าเอ้ย นี่จ้า มือหล่นแล้วเดี๋ยวไปใส่ตาก่อนจ้า โอ้ย โอ้ย คอขาด แห้งดอกน้อย ก็แห้งรุด แห้งขาด จ้าพี่น้อง มื้อนี้สิเอาหมากอันนี้ไปดองเด้อจ้าพี่น้องนี่ เก็บเห็ดพอแล้วก็สิก่อนสิกลับก็สิเอาหมากอันนี้นี่ หมากไอ้เม็กซิกันพลัม นี่จ้ะ ดกดกค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้า ดกโพดดกโพหน่วยสุกโลนเต็มดินอยู่พี่น้อง ว่าจะเอาไปดองมีเพื่อน เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าดองแซ่บว่าซั่นมันเปรี้ยวเปรี้ยวจ้า สิเอาหน่วยดิบไปดองหน่วยสุกโลนเต็มดินอยู่จ้าพี่น้อง อืม พู้นน่ะ อันนี้มันสิวายแล้วจ้ามันหล่น มันหล่นถิ่ม เก็บ ไปดอง หลายเติบจ้า เปรี้ยวขนาดจ้าพี่น้องเปรี้ยวจน เปรี้ยวจนตาติตาตีตาหยีตา <laughs> เดี๋ยวไปดองคือว่านั่นล่ะ กินแบบนี้บ่ได้ดอกค่ะคันต้องกินกับถ้ากินดิบนี่ต้องกินกับอันพริกเกลือเข้มๆ แต่ว่าเป็นวิตามินซีอย่างดีเลยเด้ค่ะพี่น้องนี่ ถ้ากินดิบ หน่วยสุกมันก็บ่เอาดอกบ่เป็นตาเอา หน่วยมันงามงามเนาะพี่น้อง หน่วยสุก จ้ะ ได้เทิงหมากอัน พลัมได้เทิงเห็ดจ้ะพี่น้องเห็ดข่อยก็ได้เครื่องตาจ้ะพี่น้องมื้อนี้นี่จ้ะ บ่หมานปานใดจ้ะได้เครื่องตาอยู่ แล้วก็เอาหมากพลัมเมื่อดองน้ำจ้ะพี่น้อง ได้เห็ดเครื่องกระตาจ้า หน่วยเปรี้ยวๆส้มๆตาสีบอด ส้มหลายจนตาสีบอด ไปดองสักก่อนกินกับพริกเกลือเค็มๆ จ้า กลับบ้านแล้วบาที่นี่ได้แล้วจ้านั่น มาคร่ำก็ได้ขวดหนึ่งขวดน้อยหนึ่งเนาะจ้าเอาไปดองแล้วก็ได้เห็ดเครื่องกระตาจ้า เห็ดอันนี้ก็เห็ดสัมปะปีเห็ดค่ะพี่น้องได้เห็ดทานเห็ดอิหยังสารพัดเห็ดจ้า ก็เห็ดอัน เห็ดขี้ไก่ดักขี้ไก่เดียนพร้อมจ้า เห็ดเผิงเห็ดอิหยังน้ำเห็ดเผิงอันลายน้ำจ้าพี่น้องหลายอยู่ หลายสารพัดเห็ดจ้ามื้อนี้เห็ดรวมเนาะจ้าเนาะ เห็ดเผิงลายเห็ดทานเห็ดดำนี่เนาะจ้าเนาะนี่ ไปจ้าพี่น้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ฮ้อนแดดฮ้อนแดดจ้าพี่น้อง ไปจ้า บ๊ายบายทุกคู่ทุกคนเด้อจ้าทางเมื่อบ้านออกไปหารถก่อนจ้าพี่น้อง